ทุกคนค่ะนี่เห็ดแปลกๆนี่หน้าตาสีนี้ สีสวยใช่ไหมล่ะเห็นไหมคะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่ามันเยอะอลังการขนาดไหนที่สวนผึ้งราชบุรี มีเห็ดสีเหลืองกินได้หรือไม่นะ ดูเห็ดนี้สิคะนี่เห็นไหมคะ เต็มเลยอะดู เห็ดผึ้งไหม ดูสิคะนี่นี่อยู่ขึ้นอยู่กับจอมปลวกเห็นไหมคะเห็นไหมคะ พ่อสงสัยไอ้ตรงข้างหน้าที่เราเคยเจอเนี่ยจะเยอะแน่ๆเลยดูนู่นดูนู่นเห็นไหมคะ นู่นเห็นไหมคะนั่น เต็มไปหมดเลยค่ะ มีอีกไหมพ่อ
ไม่มีแล้ว
เห็ดที่เป็นเนี่ยเป็นเล็กเห็ดตับเต่าไหม
คล้ายๆมันมีตรงนี้อยู่หน่อยนึงเนี่ยตรงเนี้ย
ฝั่งนู้นเหรอ
เนี่ยตรงเนี้ย
เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกันนะคะ ทุกคน เนี่ยนี่คือความชื้นที่เกิดขึ้นเนาะ อ่า
เนี่ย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 ตามโคน
เนี่ย ตามโคนเนี่ย
เออโคน
อืมแต่อันนู้นจะเห็นชัดแล้วก็ดอกใหญ่เนี่ยเห็นไหมคะทุกคนหรือเป็นเห็ดหลินจือ
ไม่ใช่เห็นจริงๆต้องขึ้นตรงโคน
ทุกคนรู้ไหมกินได้ไหมอ่ะ
ขอมะขอนไม้ดิ คล้ายๆ
พี่เอพี่เอเห็ดอะไรพี่เอ เนี่ยอันเนี้ย ไม่ใช่เห็ดผึ้งหรอก ถ้าเห็ดผึ้งมันจะนี่ไหม
ไม่รู้ดิยังไม่กล้ากิน
ทุกคนใครรู้บ้างนี่เห็ดอะไรอะคะ เนี่ย ใครรู้บ้างเห็ดอะไรอะคะ นี่ดู เห็นไหมคะ ตรงนี้มันก็จะเป็นแบบเนี้ยสปอร์นี่คือความเป็นดู เป็นเส้นใยเนาะอุ้ยสวยงาม สีเหลืองอลามนะคะแล้วก็เป็นเส้นใยทอทอเหมือนฟองน้ำเลยแล้วดูขอบขอบเขา คือธรรมชาติเห็ดจะเกิดได้เมื่อมีความชื้น แล้วก็สามารถพอเหมือนหลินจือเลยค่ะพ่อ แต่ไม่ใช่เห็ดผึ้งหรอก
ไม่ชัวร์เลยอย่าไปกินเลย
อืม ดูสิคะตรงนี้ก็มีดูดิ ทุกคน ดาดดื่น ดาดดื่นบอกเลยเนี่ย เนี่ยดูดูแล้วกำลังจะใหญ่เห็นไหม กำลังจะใหญ่อ่ะ เนี่ยเต็มไปหมดอ่ะ เนี่ยดูดิกินได้ไหมอ่ะใครรู้บอกด้วยนะ แต่เราก็ไม่เคยกินแปลกเห็ดแปลกๆนะนะทุกคนคะนี่อยากจะเก็บ เขาเรียกเห็ดอะไรอ่ะ ฮะ เห็ดโคนเหรอ ดูดิทุกคนคุณหนูจะเอามาวางให้ดูเนี่ยดูดิ เต็มไปหมดรอบเนี่ย นี่ดู อืม ดูสิคะ ดูเห็นไหมเห็นไหม เห็นดาดดื่นไหมคะโอ้แล้วถ้ากินได้นี่มีเป็นดงเลยเนี่ย แต่ว่าเห็ดโคนยังไม่ขึ้นเนาะ ขึ้นแต่เห็ดนี้นะ นี่ทุกคนดู ดูดูดู เยอะไปหมดอะ เนาะ โอเคเนาะถ้าใครรู้ว่ากินได้ก็บอกด้วยนะเห็ดดอกสีเหลืองนะ ไม่มีความรู้เรื่องเห็ดจริงๆแต่ว่าทำอัลบั้มเห็ดไว้ในนี้นะคะ ก็อยากเก็บไว้ให้ทุกคนได้ดูเนาะว่าเห็ดของเราเป็นยังไงบ้าง ใครอยู่ภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานอันนี้อยู่ที่สวนผึ้งราชบุรีนะคะแล้วก็วันนี้เป็นวันที่สิบหกตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดมีเห็ดนี้ขึ้นในฟาร์มบ้านเราก็อยากบันทึกไว้ แต่อันนี้กินได้ โอเคนะคะบ๊ายบายคลิปนี้ขอไว้แค่นี้ค่ะ